นี่ตัวล่าสุดตัวนี้จะสามารถตั้งกับปั๊มได้นะคะ ปั๊มจะสามารถตั้งอยู่ข้างล่างได้เลย สามารถใช้2ระบบ ระบบหนึ่งคือปั๊มอยู่ข้างนอก รถไม่ยกไปนะ ตัวหนึ่งรถจะยกไปได้ นี่แท่นตั้งปั๊มเราสามารถทำได้เลย นี่ต่อกับ PTO รถ 47 นะคะ ตัวนี้สอบถามราคาได้จ้ะ จะมีมูเล่2ร่อง มูเล่ร่องเดียว ตัวนี้คือรันเครื่องปกติอยู่ที่ 550 รอบนะคะ โอเค ยก นี้เราจะไปได้เลย ปั๊มจะตั้งอยู่จุดนี้ ประมาณนี้เนาะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คือแก้งานออกมาแล้ว สวย